ดีจ้า FC ที่น่ารักนะคะ มามามื้อนี้ยายติ๋วก็มีออเดอร์เขาเด้อค่ะเด้อ ส้มเนื้อ ส้มเนื้อแบบโบราณนะคะ ยายติ๋วก็มาสับเอาเด้อค่ะเด้อเนื้อ ส้มเนื้อแบบโบราณแล้วก็ส้มเนื้อใส่หนังหมูจ้ากับสูตรโบราณด้วยกันจ้า ลูกสาวฟักไปซอยไปแล้วเด้อค่ะเด้ออัน2 โลละจ้ะอันนี้เหลือโลเหลืออันโลครึ่งจ้ะ ออเดอร์3ที่นะคะ จ้ะฟักซอยกันจ้ะ ยายบดนะคะยายฟักเอาจ้า ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่มาอุดหนุนยายติ๋วนะคะจ้า สูตรขั้นสูตรโบราณที่ไม่ใส่ดินประสิวนะคะยายติ๋วทำไม่มีใส่ดินประสิวนะคะ ทำเองเลยฟักเองเลยบ่บดบ่หยังจ้า เนื้อกับเนื้อเป็นก้อนๆจ้า ไม่ใช้เนื้อแช่เย็นนะคะ เนื้อออกจากโรงสดๆเลยค่ะ บ้านยายติ๋วอยู่ในเมืองเนาะมันก็มีโรงฆ่าสัตว์เนาะค่ะเนาะ เข้าเจ้าก็ขาโลงตลาดตอนแรงช่วง 10 โมง 11 โมงจ้ะ จ้ะเดี๋ยวยายติ๋วจะฟักก่อนเด้อค่ะเด้อตอนขั้นยายติ๋วก็ใช้มึงยายติ๋วจะสต็อปไว้ค่ะเดี๋ยวค่อยมาเมืองกันอีกทีนึงเนาะค่ะเนาะ จ้าบัดนี้ยายจะ มาอธิบายการที่ไอ้ขายของยายเนาะค่ะเนาะก่อนที่จะฟักนี่ยายจะซอยเป็นตอนน้อยๆจังซี่ได้อจ้ะ เวลาสับมันสับง่ายนะคะแล้วก็ ถึงเราจะสับไม่ได้มันก็เป็นตอนไผ่ตอนมันบ่ติดจ้ะ เนื้อ ไอ้ส้มที่เฮาสับเอานี่นะ มันจะอร่อยกว่าที่บดเนื้อบดนะคะเพราะว่ามันจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจ้ะ นี่ค่ะนี่เฮาสับแล้วมันจะเป็นจังซี่จ้ะนี่มันจะเป็นจังซี่จ้ะมันจะเป็นชิ้นของมันเล็กๆน้อยๆอยู่ในนี่ แล้วมันก็จะอร่อยมันจะหอมเนื้อเนาะค่ะเนาะจ้ะ นี่คือเหตุผลที่ว่ายายติ๋วทำไมสับเอานะคะจ้า จ้าเนื้อนี่ยายก็สับแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนั้นมันจะมีแบ่งขั้นเป็นส้มเนื้อโลนึงแล้วก็ส้มเนื้อใส่หนังหมูครึ่งโลนะคะแต่ยายจะคั่นพร้อมกันเลยและยายก็จะแยกอันส้มเนื้อออกอันใส่หนังหมูนี่ค่อยใส่อีกที่หลังค่ะนี่คือ ยายติ๋วโขกกระเทียมเลยเด้อค่ะเด้อ โขกแล้ว ยายหมุนใส่โหลด <laughs> อ่ะไว้นี่ซัก จ้า นี่ค่ะใส่กระเทียมหลายแห้งหอมดีเลยจ้ะ นี่คือกระเทียมนะคะ เนื้อโลครึ่งยายติ๋วใส่2 ขีดค่ะโขกใส่2 ขีดนะคะ ฮัลโหลกำลังอัดคลิปอยู่นะคะจ้ะนี่ก็คือกระเทียมแล้วนะคะจ้ะกระเทียมต่อไปเป็น เกลือนะคะ เกลือยายติ๋วใส่1 ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ1 ช้อนโต๊ะพูน แล้วก็ นี่คือข้าวนะคะ นี่ข้าว ล้างน้ำข้าวเหนียวนะคะล้างน้ำค่ะ นี่ใส่พอประมาณนะคะ นี่ คั่นไปสักก้อนค่ะนี่ยายติ๋วก็ใส่ถุงมืออย่างนี้นะคะ ขยำขยำเลยค่ะ ยายติ๋วเฮ็ดเนื้ออยู่นี่2 โลนะคะ แต่ว่าเฮ็ดออกโลครึ่งยายติ๋วก็จะ เฮ็ดไว้กินน้ำค่ะ ดินปลาซิวยายติ๋วบ่ใส่เด้อค่ะเด้อขยำไปจักมืดนึงแล้วก็ กะว่าเข้ากันเฮากับเมืองเนาะค่ะเนาะ เข้ากันแล้ว นี่แค่นี้ก็หอมขึ้นมาแล้วเด้อค่ะอันนี้คือยังบ่ได้เด้อค่ะเด้อต่อไปยายติ๋วก็จะใส่ผงนัวจักนิดนึงค่ะยายติ๋วบ่ใส่หลายนะคะ เนื้อ2 โลนี่ยายติ๋วจะใส่ประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะคะนี่บ่ได้ใส่หลายค่ะ แต่ว่ายายติ๋วห้วยมันก็คือหลายซื่อๆเนาะ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากว่าถ้าของหนูใส่อีกหลายกว่านี้ได้เด้อท่านมาสั่งนะ ก็ใส่ได้อีกค่ะ นี่ข้าวยังน้อยนะคะ ยายติ๋วข้าวใส่อีกนิดนึงจ้ะข้าวนี่ยายแซ่ไว้นี่ไอเนื้อ2 โลนี่ยายแซ่ข้าว2 ขีดเด้อค่ะเด้อ ข้าวเหนียวแต่ว่ายายบ่ใส่เบิดค่ะ นี่นะคะ ผงนัวก็ใส่แล้วอันไหนก็ใส่แล้วค่ะ นวดไปให้มันแข็งเลยเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าเฮาก็ซีบไปเมืองน้ำก่อนจ้ะ เดี๋ยวนวดได้อันนี้สมเนื้อแต่เนื้อที่เพิ่นก็ยังกินยายติ๋วก็แตะซีมอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ได้หยิบเป็นตอนมากินเด้อแตะซีมน้ำมันจ้ะ อันนี้ก็ส่งไปเพิ่นบ่มากินเปรี้ยวหลายยายก็จะเฮ็ดนัวนิดนึง ถ้าผู้มากินเปรี้ยวยายก็จะเฮ็ดจางไว้จ้ะ เดี๋ยวนะคะยายจะแตะ นี่นะคะอีกนิดนึงค่ะนี่แต่ว่าถ้าท่านเฮ็ดขายว่าคนมากินเปรี้ยวนี่จะพอดีจ้ะยายจะใส่อีกประมาณ1 ช้อนชาค่ะ นะคะ จ้ะ นี่คือได้แล้วค่ะคั่นไปเลยค่ะคั่นให้มันแข็ง ให้มันเป็นข้ามือเลยค่ะ น้องพาไปเอากระเทียมมาให้ยายสัก 4-5 กีบสิ ยายจะใส่ให้ หนังยางยั่งบ่เนาะบัดนี้เนาะหนังยางเบิดจ้ะ
กำมาเลยกำหนึ่ง
สมมุติว่าถ้าเราใส่ดินประสิวนี่ขั้นสมมันจะบ่เป็นสีนี่แล้วจ้ะมันจะออกแดงๆเลยนะคะแดงแป๊ดเลยนะคะ อันนี้สมบ่มีดินประสิวค่ะ อันนี้
กำมาเลยลูกกำหนึ่งเลย
เอาขั้นไปจนมันได้เลยจ้ะ อันนี้ขั้นละทรงเลยนะคะขั้นรอบเศร้ายายติ๋วทรงไปแล้วจ้ะ ส้มหมู1 กิโลส้มเนื้อ2 โลจ้ะเมื่อเช้านี้ไปส่งแล้วนะคะ3 กิโล จ้ะ ไปส่งแล้ว เขตภาษีเจริญนะคะ จ้ะมาขั้น ไปน้ำกันยังสิเลยเอาให้มันแข็งเลยเด้อค่ะเด้อ ส้มนี่ยิ่งขั้นเท่าไรยิ่งแข็งนะคะ ขั้นแข็งเท่าไรนี่แสดงว่าขั้นได้นี่จะบ่มีเสียค่ะ มึงเลย จ้ะนี่ยายติ๋วคันแล้วยายติ๋วก็จะ แบ่งยังบ่แบ่งนะคะ จะห่อตัวนี้ก่อนจ้ะจะห่อต้มเนื้อนี่ก่อน ท่านได้ฮอตโลนึงแล้วกะยายติ๋วก็ค่อยจะเอาหนังหมูใส่นะคะ จ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายติ๋วก็ จะอีกนิดนึง โอเคแล้วค่ะ คั่นให้ได้นะคะ ท่านคั่นบ่ได้นี่ มันอยากนั่นเลยจ้ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะยายติ๋วจะต่อไปเดี๋ยวยายติ๋วจะมาให้เมืองตอนที่ว่ายายติ๋วใส่หนังหมูเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะยายติ๋วจะเฮ็ดตุ่มอย่างนี้นะคะ นี่ตุ่มละ1 ขีดค่ะโลนึงก็จะ10 อันนะคะนี่ตุ่มละ1 ขีด เคี่ยนแน่นๆเลยเด้อค่ะ นี่ยายติ๋วก็จะเคี่ยน นี่ ท่านเคี่ยนบ่แน่นเน่าเด้อค่ะถุงก็แล้วแต่ใส่ขนาดเด้อค่ะเด้อ มันจะพอดีของมันเลยจ้ะ นี่นะคะ นี่คือ1 ขีด10 อันนี่ก็เป็นโลจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายติ๋วจะเฮ็ดให้เมือง นี่ยายติ๋วใส่ถุงรุ่นนี้ขีดนึงนี่จะใส่ถุง47เด้อค่ะเด้อ เราก็ตัดค่ะ นี่นะคะ ตัดครึ่งอย่างนี้นะคะ อย่าให้มันแยบบดนะคะเด้อท่านบดนี่เนื้อเปียดออกนี่ <laughs> ทั้งคางค่ะตักใส่เลยค่ะ นี่ นี่นะคะ รับรองสะอาดปลอดภัยนะคะยายติ๋วทำค่ะทำให้ดูทุกขั้นตอนค่ะหั่นเนื้อก็ใส่ถุงมือค่ะ ขั้นเนื้อก็ใส่ถุงมือ จ้ะนี่ค่ะ เนื้อนี่จะบ่ได้ถือมือยายติ๋วเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ยายติ๋วก็จะสั่งเนาะค่ะเนาะ คือ1 ขีดกิโลก็อยู่น้ำยายติ๋วนี่แหละค่ะ ยายติ๋วก็จะสั่งก่อน อันนี้ก็ขีดแก้แล้วยายติ๋วก็จะไปร่วมกันอีกที่หนึ่งค่ะร่วม10ก้อนอีกที่หนึ่งนี่ นี่ค่ะ นี่นะคะเจ้านี้บอกใส่แต่กระเทียมนะคะไม่ใส่พริกนะคะบางคนก็ใส่ทั้งพริกทั้งกระเทียมนะคะเด้อยายติ๋วก็ใส่ไปนี่ค่ะ เนกเขาตรงนี้บีบเขานะคะบีบเขาให้มันเข้าไปแน่นๆเลยค่ะตรงตูดมันนี่ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นสุญญากาศมันเป็นอากาศอยู่เป็นบ่คะเฮาก็ไล่ออกค่ะนี่ไล่ออก แล้วก็เนกเลยค่ะ นี่เนกลงไปเลยบัดนี้ เห็นบ่คะ นี่เนกลงไป นี่แล้วก็จับยุ่มก้นเข้ามาสิเด้อค่ะเด้อยุ่มเข้ามา นี่ เดี๋ยวสร้างมันก่อนโอเคขีดหนึ่งนี่ค่ะ แล้วก็หมุนเลยค่ะหมุน หมุนไปให้มันแน่นเลยค่ะนี่แล้วก็ปากถุงเป็นยังไงปากถุงมันจะเก็บเข้าไปของมันเองเลยค่ะ นี่ค่ะท่านเอาหมุนนะคะนี่เห็นบ่คะนี่ลูกตุ้ม นี่เด้อค่ะเด้อยายติ๋วก็จะสต็อปไปจะให้เมืองตอนที่ใส่หนังหมูอีกค่ะ จ้านี่อันนี้ยายกะโลนึงยายกะสั่งอันละขีดเนาะค่ะเนาะได้แล้วยายกะมาใส่ถุงนี่ค่ะ เตรียมแพ็คส่งลูกค้านะคะนี่ค่ะ แพ็คส่งลูกค้า นี่ เราก็จะแพ็ค ไปเลยส่งลูกค้า คือแพ็คละโลนะคะ อันนี้ยายก็จะใส่หนังหมู นี่ค่ะ โลนึงก็10 ลูกนะคะ ยายก็อยากให้พี่น้องเห็นน้ำเนาะ อ่ะ นี่นะคะ แหนมลูกตุ้มหรือสมซีนลูกตุ้มยายติ๋วนะคะ ยายติ๋วก็จะชั่งอีกทีนึง จ้า ได้โลนึง ยายติ๋วก็จะทำแถมไปให้อีกลูกนึงนะคะ จ้า ยายติ๋วก็จะใส่แถมไปให้อีกลูกนึงนะคะ จ้า โค้กขวดใหญ่ อยู่ในถังแช่เย็นอยู่ในถังลูกน้องพามาขายของสิลูก มือยายติดอยู่ลูก มาขายของให้ พี่โอเว่นหน่อย32 บาทนะลูก จ้า32 บาทครับ พี่เอาให้เท่าไหร่อาทรเท่าไหร่ลูก อาทรเหรียญ5ด้วยเหรียญบาทด้วย ทอนเท่าไหร่คะ ถูกไหมล่ะอ๋อ8 บาท <laughs> มีการมาซิมย่ายที่หลัง8 บาท <laughs> เก่งมากหัดขายลูก ย่ายกับเฮ็ด นี่จ้ะยายติ๋วก็จะเฮ็ดตืมไปให้ ลูกตุ่มหนึ่งบ้านยายติ๋วขายของชำน้ำเด้อค่ะเด้อ จ้ะ ยายติ๋วขายของทั้งตืมทั้งแถมจ้ะ นี่นะคะ นี่ ยายติ๋วก็จะ รัดจ้า นี่นะคะ1 กิโลบ่ได้หน่อยเด้อค่ะ บ่ได้หน่อยนะคะ นี่ค่ะ1 กิโลบัดนี้ยายติ๋วก็จะมาใส่อันนี้คือใส่หนังหมูเนาะค่ะเนาะ นี่ใส่หนังหมู นี่ก็คือถึงมือยายติ๋วจ้า ยายติ๋วก็จะเอาอันนี้ละค่ะ แต่ นี่หนังหมูยายต้มยายลวกไว้แล้วค่ะ ซอยไว้แล้ว แล้วก็ล่างไว้แล้วค่ะนี่ล่างไว้แล้ว แล้วก็ยายติ๋วก็จะเอาเกลือไอ้นี่มันได้รสเท่าแล้วเนาะยายติ๋วก็จะเอาเกลือจ้ะเอามือจับเลย เพราะว่าเขาใส่บ่หลายเกลือใส่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเพิ่ม หนังหมูค่ะ นี่นะคะ จ น้องพาว พาวไปเอาน้ำมาให้ยายหน่อยเกลือมันลงเยอะไปลูก นี่
อะไรเหรอคะ
เอาน้ำมาให้ยายหน่อยเอาอันนี้ไปตักลูก
เอาน้ำก๊อกเหมือนเดิมใช่ไหม
จ้า
เย่
นี่นะคะ ตอนเท่าจะฝ้าวใส่เลยเพราะว่าอันนี้ยายใส่เกลือมันเข้มไปนิดนึงแล้วยายก็จะมาล้างออกนิดนึง เอามานิดเดียวนะไม่เยอะนะ
หนูล้างให้แล้วน้ำเก่ามันเปื้อน
เพราะว่าเราบ่ใส่หลายเราเอาใส่น้ำนัวมันอยู่แต่ว่าเราล้างเข้มออกนิดนึงจ้ะ ยายเรามากินหนังหมูเนาะยายติ๋วก็จะใส่หลายๆให้เรา หนังหมูนี่2 ขีดนะคะ
เอาเท่าใด เวลาใดของ
จ้ะนี่คือ
จ้า
ส้มเนื้อใส่หนังหมูนะคะเขาไปอันนี้เขาแบ่งแล้วเนาะเขาก็มาคั่นเลยค่ะ
ขยับมาใกล้ๆสิเอียงหนีไปทำไมเล่า
คั่นเลยนะคะเด้อ นี่ คั่นใส่หนังหมูเลย
ฝั่ง
นี่คือส้มเนื้อใส่หนังหมูนะคะ
ไป
นี่จ้ะก็จะประมาณนี้นะคะจ้ะมาเอามาหายใส่ถุงกันเลยค่ะบัดนี้ เดี๋ยวยายก็จะสต็อปไว้จะ ปอกกระเทียมก่อนนะคะ ยายลืมเปิดกล้องจ้ะนี่เด้อคั่นแล้วก็จังสิล่ะค่ะนี่ยายก็จะมา แพ็คถุงค่ะส้มเนื้อใส่หนังหมูนะคะจ้ะ นี่ ก็ราคาเท่ากันนะคะ กิโลละเท่ากันค่ะ นี่นะคะ ยายก็จะสั่ง ให้มันได้ขีดหนึ่งจ้ะ มันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะ ผู้มักก็ว่าแซ่บผู้บ่มักก็สิว่าเป็นจั่งใดเนาะเคยกินบ่เนาะ ลองสั่งยายกินมันก็น่ารสดีนี่ <laughs> โอ้เป็นนักฟุตบอลนี่ถืกทำโทษที่ยายนี่มักเตะเข้าโกเจ้าของ <laughs> บ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่ตกหัวก็บ่ได้อาบน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะจ้ะ นี่เจ้านี่เพิ่นบอกใส่หนังหมู ให้หลายๆเด้อเพิ่นมักกินหนังหมูว่าซั่น ยายไม่ได้ทำไว้ขายนะคะใครอยากจะกินก็ต้องสั่งนะคะตามยายติ๋วจะทำตามออเดอร์นะคะนี่ค่ะ นี่คือส้มวัวใส่หนังหมูนะคะจ้ะนี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ จ้ะ มันก็จะยาวแหละยายติ๋วก็เฮ็ดให้มึงห่อเดียวนี่แหละค่ะนี่ก็จะเป็นตุ้มคือกันจ้ะนี่ส้มหมูส้มเนื้อใส่หนังหมูจ้ะยายติ๋วก็เฮ็ดให้เมืองซ้ำนี่แล้วก็ยายติ๋วก็จะขอจบคลิปนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุก subscribe นะคะที่เข้ามาชมยายติ๋วขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนนะคะขอให้เจริญเจริญทุกคนนะคะบ๊ายบาย love love ทุกคนจ้าสุขภาพแข็งแรงนะคะ